สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสุขุทุกคนครับพี่น้องพบพอกันมื้อนี้วันที่แปด นะครับอยู่ในบ้านของทวีคนเดิมเมื่อเก่าแล้วพี่น้องนะครับ ถ่ายทำบรรยากาศมื้อนี้ตัวเลขแนวทาง ของพ่อคนหลังเขาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับโทรไปหาคุณพ่อคนหลังเขาแล้วเมื่อกี้พี่น้องสัมภาษณ์เสียงเพิ่นนะครับคุณพ่อคนหลังเขาขอร้องนะครับบ่อยากได้ บ่อยากให้ทางช่องเอาเสียงคุณพ่อลงในคลิปนะครับเอาแต่ตัวเลขลงว่าสั่นเพิ่นขอร้องนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าจังสั่นครับพี่น้องก็เลยสิเอาแต่ตัวเลขมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันสำหรับ พ่อคนหลังเขาทางอำเภอภูเวียงนะครับเพิ่นกายยากพี่น้องนะครับเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ทางหนองบัวลำพูนำลูกเพิ่นพี่น้องนะครับเพิ่นยังบ่ทันได้เดินทางกลับมาทาง ในภูในภูหรือว่าอำเภอภูเวียงนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นเอิ้นในภูทางบ้านแอดเอิ้นในภูเนาะบ้านเพิ่นอยู่ทางในภูอยู่หลังเขาพี่น้องเนาะ เอาสำหรับแนวทางของพ่อหลังเขางวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่ง นะครับเข่าที่ศูนย์นะครับเขาวิ่งศูนย์เด้อข้างล่างพี่น้องนะครับเนาะเขาวิ่งที่หลักศูนย์พี่น้อง นะครับ เขาวิ่งตัววิ่งเด้อพี่น้องนะครับแต่ว่าจับคู่บ่เข่า นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของพ่อคนหลังเขานะครับสำหรับงวดแรกเพิ่นให้เขาที่ศูนย์สามตรงๆพี่น้อง นะครับมีเข่ามีถูกมีหลุดเด้อพี่น้องเด้อหวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี สู้ขู่ทุกคนทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมคงให้อภัยอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะครับเนาะ ทุกๆแนวทางทุกอาจารย์เป็นเพียงแนวทางนะครับผมก็เป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้องเสนอให้เพียงเสนอให้พี่ให้น้อง อ่าเป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องเพียงเท่านั้นนะครับเนาะก็บ่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเลขตัวออกตัวใดนะครับพอคนหลังเขาก็บ่รู้กันว่าเลขตัวออกตัวใดเพิ่นคำนวณสูตรมาได้แบบนี้นะครับก็ เอามาลงให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันแบบนี้พี่น้องเนาะหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจคง รู้นะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางของพ่อคนหลังเขางวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ นะครับเพิ่นมาตัวใดเพิ่นดินตัวใดให้พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันนะครับสำหรับเสียงพ่อคนหลังเขาพี่น้องบ่ได้ยินเสียงเด้อนะครับผมตัดออกไปแล้วนะครับเอาแต่ตัวเลขมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับซึ่งผมโทรหาพ่อคนหลังเขาเรียบร้อยนะครับคุยกันเรียบร้อยนะครับเนาะเพิ่นกะว่านะครับอย่าเอาเสียงพ่อลงต่อลูกนะครับเพิ่นขอนะครับก็เลยบ่เป็นอย่างครับได้นะครับเอาแต่ตัวเลขลงเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าครับผมได้ว่าพวกกับเพิ่นพี่น้องเอาแต่ตัวเลขของพ่อคนหลังเขาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันหวังว่าพี่น้องคง นะครับเข้าอกเข้าใจนะครับบางท่านนะครับบ่ได้ยินเสียงทางอาจารย์บางท่านก็ว่าเอาเลขมาจะใส่พัดว่าพี่น้องเนาะเอาพี่น้องทั้งช่องทวีคนเดิมมีอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะครับที่ลงคลิปไปมีตัวตนทุกคนทุกอาจารย์ทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ได้เฮ็ดขึ้นมาอุปโลกมาเองเด้อพี่น้องนะครับของแท้ของจริงทั้งนั้นนะครับเนาะ ส่วนมากอาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นส่งให้ทางเฟซทางไลน์นะครับเพิ่นก็บ่อยากออกสื่อออกเสียงนะครับจังพ่อคนหลังเขานี่ก็ขอร้องบ่อยากให้ได้ยินเสียงนะครับเอาแต่ตัวเลขของพ่อไปลงก็ได้ดอกลูกว่าท่านนะครับผมก็ทำตามคำเบ้านะครับสำหรับมือนี้ นะครับลงคลิปของพ่อคนหลังเขานะครับงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่กูสู่คนนะครับให้กำลังแรงใจลูกหลานทวีคนเดิมนำนะพี่น้องนะครับช่วงนี้กับอุปสรรคหลายฝนฟ้าบ่อำนวยเดินทางไปหาตัวเลขนะครับไปลำบากพี่น้อง นะครับไปลำบากแน่นะครับไปกะ ฝนตกค่ำเปียกเบิดพี่น้องรถมอไซค์พี่น้องเนาะหวังว่าพี่น้องคงให้อ่ะเอาคงเข้าอกเข้าใจหวังว่าพี่น้องคงให้กำลังแรงใจกับทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผิดว่าถูกแน่ละพี่น้องขอขอโทษขออภัยหลายๆวันประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับพ่อคนหลังเขาทางอำเภอภูเวียงนะครับเพิ่นให้ บนให้ล่างเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนวิ่งล่างนะครับวิ่งสองกับหกเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งสองกับหกสำหรับตัววิ่งเพิ่นนะครับมางวดนี้นะครับเพิ่นจับให้ซื้อบนซื้อล่างน้ำกันนะครับบ่ตัดให้ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อนะครับสำหรับงวดนี้เพิ่นให้ซื้อบนซื้อล่างนะครับซื้อน้ำกันเบิดนะครับสี่ชุดที่หางพี่น้องบ่หลายตัวสำหรับแนวทางของพ่อคนหลังเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้พี่น้องเนาะ เอาสำหรับพ่อคนหลังเขาเพิ่นให้ นะครับวิ่งบนคือหกและสองนะครับ วิ่งบนล่างหกกับสองพี่น้องนะครับจับคู่ จับชุดเพิ่นให้ที่สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดนะครับส่วนเจ็ดเก้าสามผมกลับให้คุณพ่อคนหลังเขาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาหางเดียวเก่งๆคือสามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดนะครับส่วนเจ็ดเก้าสามทวีคนเดิมเขียนให้ลงให้พ่อคนหลังเขานำเติมให้เพิ่นอีก นะครับเอาเป็นตัวกลับให้เพิ่นซื้อนะครับสำหรับเลขพ่อคนหลังเขาก็คือสามเก้าเจ็ดหางเดียวเด้อพี่น้องนะครับเนาะ อาเพิ่นจับชุดจับคู่ให้นะครับก็คือเก้าหก หกเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า สี่หก หกสี่ หกสอง สองหกตัวกันก็คือสี่สอง สองสี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาตัวเข่งๆเน้นๆแข็งๆตัวเพิ่นเน้นก็คือวงกลมที่เก้าเจ็ด เจ็ดเก้ากับหกสี่ สี่หกเด้อพี่น้อง นะครับสำหรับเลขของคุณพ่อคนหลังเขาทาง อำเภอภูเวียงพี่น้องนะครับร้านขาย ร้านขายลาบเป็ด นะครับลาบเป็ดอยู่ทางในเมืองนั่งทางอำเภอเมือง นะครับอยู่เมืองเก่าพี่น้องนะครับสำหรับร้านร้านขายลาบเป็ดของคุณพ่อนะครับเปิดตั้งร้านขายอยู่ทางในเมืองในผู้พี่น้องนะครับเนาะ บ้านเมืองเก่าพี่น้องว่าง่ายคือบ้านเมืองเก่าพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับถ้าเพิ่นเปิดร้านแล้วก็อุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขณะนี้เพิ่นยังเพิ่นเปิดร้านพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ทาง นะครับอ่าบางน้ำ หนองบัวลำพูพี่น้องนะครับหนองบัวลำพูอยู่ นะครับเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับฝั่งซ้ายมือ นะครับเป็นของเก่าฝั่งขวามือเป็นของใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขของพ่อคนหลังเขานะครับงวดที่ผ่านๆมานะครับเพิ่นได้ที่ศูนย์สามเขาตรงๆสำหรับงวดเบื้องหนึ่งหันล่าสุดนั่นเพิ่นบอกเขาเด้อพี่น้องเด้อเขาแต่ตัววิ่ง นะครับวิ่งข้างล่างเขาวิ่งห้ากับวิ่งศูนย์พี่น้องนะครับเพิ่นให้วิ่งห้ากับศูนย์นะครับเขาที่ศูนย์เก้าพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องสู่กูสุคนพิจารณาเบื้องมากก็ค่อยไปจัดนะครับขัดก็ค่อยไปพาน นะครับช่องทางผมเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับสำหรับเลขพ่อคนหลังเขานะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้ทางช่องน้อยๆทวีคนเดิมนำเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงนะครับขอขอขอแขนน้ำปานลุงพี่น้องคือเก่าพี่น้องเนาะช่องน้อยๆช่องนี้ผู้ติดตามบ่หลายพี่น้องเนาะ ฝากไว้น้ำจากคนในเด้อนะครับช่องใหญ่ๆสู่สู่สุคนนะครับช่องใหญ่ๆทางอุดรนะครับทางสกลนครนะครับฝากไว้น้ำจากคนแน่นะครับซอยอุ่มซอยสู้ซอยผักสะดันให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับหักกันแพงกันอย่าทิมอย่าปาช่องน้อยๆช่องนี้นะครับช่องกำพากำพ้อยพี่น้องทางอำเภอชุมแพ นะครับมีช่องเดียว YouTube ที่ทำหวยพี่น้องเนาะอยู่ทางฟรีมีช่องเดียวนะครับบ่ถือทางทางอุดรทางสกลนครเพิ่นเป็นหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดเป็นทีมนะครับทวีคนเดิมกับเป็นตัวผู้เดียวพี่น้องนะครับบ่มีท่านมีทีมงานนะครับฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงสู่กูทุกคนนั่นล่ะซอยผักซอยดันให้น้ำแน่พี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของพ่อคนหลังเขามือนี้นะครับ พี่น้องนะครับคุณพ่อคนหลังเขา อ่าบอกว่าบ่เอาเสียงพ่อลงดอกเด้อนะครับเพิ่นว่านะครับเอาตัวตัวเลขของคุณพ่อคนหลังเขาลงกับพ่อแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับก็ทำตามสัญญานะครับทำตามคำเว้านะครับก็เอาตัวตัวเลขของพ่อคนหลังเขามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันพอครบเวลา นะครับเว้าเกี้ยกันไปเบิ่งกันไปพี่น้องนะครับถ่ายทำบรรยากาศอยู่ภายในบ้านก็จะเห็นตัวตัวเลขพี่น้องนะครับหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจ นะครับ แล้วงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด วงกลมที่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า และ สี่เจ็ดสี่หกหกสี่ ด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขของพ่อคนหลังเขานะครับโค้งสุดท้ายคนที่ฟันให้ตัวใดพี่น้องติดตามเบิ้งติดตามชมนำกันยังมีโค้งสุดท้ายอีกด้วยพี่น้องเด้อนะครับมาก็ค่อยไปจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับทั้งช่องบสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดพี่น้องนะครับสนับสนุนให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อสำหรับเลขของคุณคุณพ่อคนหลังเขาหวดนี้นะครับสิเฮงสิปังสิแตกบ่แตกให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันสำหรับเปิดโลกครั้งแรกคลิปแรกถือที่ศูนย์สามตรงๆพี่น้องคลิปงวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดเนาะพี่น้องเนาะให้อภัยกันนะครับมีเข้ามีถูกมีหลุดพี่น้องนะครับหักกันแพ่งกันพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี สุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ทวีคนเดิม ตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของทวี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับแห้งๆปังๆงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิปของพ่อคนหลังเขาไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ